เราจะมาดู post workout นะคะ หลังออกกำลังกายกินอะไรนะคะ แล้ววันนี้วีน่าก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ค่ายทหารอเมริกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะวีน่าออกกำลังกายข้างนอกนะคะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ วันนี้วีน่าก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยเรากินอะไรนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีเวลาหรือว่าบ้านใกล้ ๆ ก็ให้ทานอาหารนะคะ ให้ทานอาหารที่เรามีอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ลัดแล้วก็เร่งด่วนนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ และสิ่งที่วีน่าแพ็คมาทุกครั้งนะคะ ที่ออกกำลังกายก็คือเป็นโปรตีนผงนะคะ เป็นโปรตีนที่เราสามารถชงดื่มได้เลยนะคะ คือสะดวกมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ กินแค่ 2 อย่างนะคะ หลังออกกำลังกาย ถ้าอยากให้ร่างกายของเรา burn ไขมันเร็วนะคะ ก็คือโปรตีนแล้วก็เป็น fish oil ก็คือน้ำมันตับปลานั่นเองนะคะ ถ้าที่บ้านเราก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ากินยังไงนะคะ คือง่ายๆเองนะคะ คือถ้าเพื่อนๆไปออกกำลังกายเนี่ยก็คือให้แพ็คใส่กระเป๋าเราไปเลยนะคะ และถ้าออกกำลังกายเสร็จก็คือให้ดื่มโปรตีนนะคะ แล้วก็หรือว่าให้ทานโปรตีนนะคะ แล้วก็ให้ทานโอเมก้า 3 นะคะ ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ ที่เราออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาผลาญไขมันอย่างรวดเร็ว อย่าเพิ่งไปทานพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะว่าจะทำให้อินซูลินของเรานะคะ เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไปหยุดการเผาผลาญไขมันของเรานะคะ อันนี้ก็มีพี่ทหารนะคะมาข้างหลังไม่รู้มาทำอะไรนะคะ ก็คือหลังจากที่เราทานโปรตีนแล้วก็โอเมก้า 3 นะคะ เสร็จนะคะ ก็คือให้เว้นไปสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ให้ร่างกายเราเผาผลาญไขมันนะคะ ที่เราสะสมอยู่นะคะ ให้เต็มที่แล้วก็ให้ร่างกายสามารถดึงโปรตีนนะคะ ไปใช้สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ได้อย่างเต็มที่นะคะและหลังจากนั้น 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆค่อยทานคาร์โบไฮเดรตนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่จะลดน้ำหนักนะคะ ก็ให้สังเกตนะโปรตีนที่เราจะทานนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าแคลอรี่เท่าไหร่นะคะสำหรับโปรตีนที่วีน่าทานนะคะ คือก็ประมาณ1สกู๊ปนะคะ ก็จะประมาณ 120 ถึง 150 แคลอรี่นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ คือต้องสังเกตด้วยนะคะแคลอรี่เพราะว่าโปรตีนบางยี่ห้อนะคะ คืออร่อยมากนะแต่พอดูแคลอรี่ข้างหลังนะคะ จะประมาณ 350 400 หรือมีแม้กระทั่ง 500 เลยทีเดียวนะคะ อันนั้นก็เป็นสำหรับนักเพาะกายหรือว่าจะเป็นสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักนะคะ และนี่นะคะเราก็แค่ชงโปรตีนนะคะที่เราชอบนะคะ คือวีน่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นว่ายี่ห้ออะไรหรือว่าแบบไหนนะคะ คือเอาที่เราชอบแล้วก็ให้ดูที่แคลอรี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ให้กิน fish oil หรือว่าโอเมก้า 3 นะคะแล้วพร้อมกันเลยนะคะกับโปรตีนนะคะ เดี๋ยววีน่าก็จะกินนะคะหลังจากนี้นะคะ และอีก 2 ชั่วโมงนะคะ ค่อยไปกินอาหารประเภทแป้งนะ ยังไงเพื่อนๆที่กำลังอยากลดน้ำหนักหรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อไปพร้อม ๆ กันนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้วิธีนี้ดูนะคะ แล้วก็มาบอกวีน่าด้วยนะคะว่าได้ผลหรือเปล่านะคะ ยังไงวีน่าก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็วีน่าจะนำวิดีโอดีๆอย่างนี้นะคะ มาฝากกับเพื่อนๆทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันนะคะ